หลังจากที่เรารู้นะครับในเรื่องของความต้องการของมนุษย์ของมาสโลว์แล้วก็ระดับอารมณ์นะครับก่อนหน้านี้ที่ผมได้ บอกและแนะนำไปนะครับเราควรจะเอามาผนวกควบคู่กันแล้วไปพิจารณาดูซินะครับพิจารณาดูซิว่าเราอยู่ในระดับขั้นไหนบ้างในทุกๆนาทีในทุกๆการดำเนินชีวิตเราอยู่ในลำดับขั้นของมาสโลว์ระดับไหนและอารมณ์เราอยู่ในลำดับไหนผมเชื่อว่ามันจะ เขาเรียกว่า มีความเกี่ยวพันสัมพันธ์กันอย่างมีนัยยะแน่นอนนะครับและสุดท้ายนี้นะผมจะแถมให้ก็คือ3สิ่งนะครับที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแบบเป็นไปได้เปลี่ยนตัวเองนะแบบเป็นไปได้อันดับแรกเลยนะครับข้อที่1ก็คือคุณต้องเปลี่ยนอัตลักษณ์นะครับหรือเอกลักษณ์ของคุณนะบางคนนะครับเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะครับหรือว่าพยายามนะครับทำงานอย่างหนักเลยขยันขันแข็งแต่เอกลักษณ์ของเราอัตลักษณ์หรืออะไรที่มันตราหน้าเราไว้เนี่ยหรือเราตราหน้าตัวเองหรือเราพยายามทำให้ตัวเองเป็นเนี่ยก็คือคนอ่อนแอนะครับเดินหลังค่อมทำอะไรงมงมยิ้มยิ้มไม่กล้าเปิดเผยตัวเองไม่กล้าแสดงออกนะคิดว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ตรงนี้มันมีอะไรที่เหนือกว่าเรานะครับต้องรอคนนู้นมาตัดสินเราจริงๆแล้วเรามีอำนาจตัดสินตัวเองทั้งหมดอย่าไปรอใครเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนคือเปลี่ยนตัวเองนะครับเปลี่ยนอีโก้เปลี่ยนอัตลักษณ์เปลี่ยนเอกลักษณ์ของเราถ้าคุณเป็นคนมั่นใจตัวเองเกินไป นะครับลองวางมันลงสิลดอัตราของคุณลงถ้าคุณนะครับเป็นคนขี้อายหยุมเหยียมพลังน้อยลองเปลี่ยนตัวเองสิว่าคุณมีอำนาจนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบเขาเรียกว่าเป็นไปได้จริงๆคุณลองเปลี่ยนเป็นขั้วตรงข้ามของคุณดูนะเพื่อที่ตัวคุณเนี่ยจะได้เกิดการเรียนรู้และแน่นอนเมื่อคุณเกิดการเรียนรู้อะไรครับ คลื่นที่คุณอยู่อารมณ์ที่คุณอยู่มันจะเป็นอารมณ์สีเขียวระดับสูงมันจะเริ่มดึงดูดเข้ามาละสิ่งดีๆเข้ามาโอกาสดีๆเข้ามานะครับเพียงแค่คุณเปลี่ยนอัตลักษณ์เอกลักษณ์หรืออีโก้หรือ อัตราของเรานะครับลองเป็นในขั้วตรงกันข้ามสิเพราะเราไม่รู้หรอกว่าอันไหนมันดีไม่ดีกับเรา นะครับ มาถึงข้อที่2นะข้อที่2คืออยากให้คุณหาว่าใคร คือตัวคุณในเวอร์ชั่น 2.0 ใครคือตัวคุณในเวอร์ชั่น 2.0 นะครับคุณลองหาดูซิว่าตอนนี้สิ่งที่คุณอยู่เนี่ยอยู่ระดับนี้เนี่ยมันดีแล้วใช่ไหมถ้าบางคนบอกว่าดีแล้วคุณลองหาซิว่า ไอ้ถ้ามันจะพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้เนี่ยมันต้องเป็นแบบไหนรูปแบบไหนเช่นทุกวันนี้ก็สุขสบายดีอยู่แล้วแต่มันจะเป็นรูปแบบไหนถ้าคุณสุขสบายดีอยู่แล้ว คุณอาจจะแบ่งปันให้คนอื่นแบ่งปันเทคนิคของคุณ หรือบางคนบอกว่า ชีวิตมันไม่ได้ดีมันแย่อยู่แล้วโอ้โหงั้นยิ่งต้องเปลี่ยนเลยครับ ยิ่งต้องหาอะไรนะครับที่จะทำให้ตัวคุณเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นนะครับมันอาจจะเป็นแค่นิสัยเล็กๆน้อยๆ เช่นการตื่นเช้ามากขึ้นหรือ นอนให้เป็นเวลามากขึ้นหรือรักษาความสะอาดมากขึ้นอะไรประมาณนี้ทุกอย่างมันมีผลกับตัวคุณหมดทุกอย่างที่คุณขยับแม้แต่นิดเดียวนะครับมันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมรอบๆข้างของคุณนะครับและมาข้อที่3นี้ก็คือตัดสินใจให้ไวและให้เร็ว ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ตัดสินใจให้ไวและให้เร็ว เวลาเราส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราอยู่ในโลกของภายนอกเนี่ยเขาจะบอกว่าให้ค่อยๆตัดสินใจใจเย็นๆคิดดีๆค่อยๆคิดซึ่งบางทีแล้วเนี่ยสิ่งที่เราตัดสินใจมันอาจจะเป็นความคิดของคนอื่นไปดึงเอาความคิดคนอื่นไปดึงเอา ความจำของคนอื่นไปดึงเอาอารมณ์ของคนอื่นหรือแม้แต่กระทั่ง ไปดึงเขาเรียกว่าความคิดเห็นของคนอื่นเรื่อยๆเข้ามาจนเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราตัดสินใจไปเนี่ยมันใช่ตัวเราจริงๆไหมเป็นบารักโอบามานะครับอดีตประธานาธิบดีสหรัฐบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการตัดสินใจของตัวคุณหรือของทุกๆคนเนี่ย มีข้อมูลแค่ 30-50% ก็พอแล้วนะครับถ้ามากกว่านั้นมันจะไม่ใช่การตัดสินใจแล้วนะครับมันจะเป็นไปตามข้อมูลแล้วเพราะฉะนั้นการตัดสินใจให้เร็วให้ไวเนี่ย ถ้าคุณอยู่ในคลื่นที่สูงผมขอบอกไปก่อนล่วงหน้าแล้วกันนะ ถ้าใครยังไม่เคยสัมผัสนะครับแต่ผมจะบอกว่าเมื่อคุณอยู่ในคลื่นที่สูงนะครับคุณจะมีเซนส์บางอย่าง คุณจะเชื่อในความคิดแรกของคุณเซนส์แรกของคุณนะว่าเขาส่งมาให้คุณแล้วจักรวาลส่งจักรวาลบอกมาแล้วเซนส์นี่แหละฉันตัดสินใจทันทีเลย นั่นแหละครับมันคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ นะแต่ผมก็เชื่อว่าก่อนที่คุณจะทำแบบนั้นได้คุณต้อง เปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมากนะครับอย่างน้อยเรื่องของอารมณ์ไปก่อนหน้านี้ละนะแล้วก็ในเรื่องของความต้องการของมาสโลด้วยคุณต้องรู้ตัวเองแบบระดับหนึ่งเลยแหละนะไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บมั่วไปเลยไม่ได้นะชีวิตคุณไม่ใช่การมั่วนะครับและการเชื่อในความคิดแรกก็ไม่ใช่การมั่วเช่นกันผมยืนยันนะครับมันเป็นสิ่งที่จักรวาลส่งมาให้เรามันเป็นสิ่งที่แวบเข้ามาในหัวเรานั่นแหละมันเป็นไอเดียหรือมันเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดนะครับและทำไมผมถึงบอกว่าการตัดสินใจให้ไวให้เร็วเนี่ยมันถึงกินพลังน้อย คุณคิดง่ายๆครับเช่นมีอีเมลเข้ามาหาคุณนะครับ1ฉบับแล้วคุณบอกว่าเดี๋ยวค่อยตัดสินใจเดี๋ยวค่อยตอบ แล้วคุณก็ผ่านไป1วัน2วัน3วันนั่นเท่ากับว่าคุณกำลังใช้ สมองของคุณนะพลังงานของคุณในการตอบอีเมลฉบับนั้นเนี่ย1วัน2วัน3วัน4วัน5วันคุณกำลังค่อยๆคิดคุณก็ใช้พลังงานไปกับตรงนั้นส่วนหนึ่งโดนแบ่งโดนแย่งไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณได้รับอะไรมาคุณพยายามจะทำให้มันจบให้มันเสร็จให้มันไวที่สุดนะครับเพื่อที่ว่าคุณจะได้มีพลังงานนะครับหรือมีแรงมีพลังนะครับที่จะไปทำอย่างอื่นได้มากกว่าเพราะจริงๆแล้วการที่คุณไม่ตัดสินใจเพราะคิดว่ามันยากมันจะทำให้คุณ ยากจริงๆ ผมบอกเลยนะ ถ้าคุณกลัวการตัดสินใจ มันจะทำให้ชีวิตคุณยากจริงๆ เพราะการตัดสินใจมันไม่ได้ยากครับ แต่คุณทำให้มันยากเอง และนี่ก็คือ 3 สิ่งนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงตัวคุณนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยคุณต้องอนุญาตให้ตัวเองนะครับ มีชีวิตแบบ 2.0 มีงานแบบ 2.0 มีความสัมพันธ์แบบ 2.0 และร่างกายแบบ 2.0 คุณต้องเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับ ให้ตัวเองเป็นเวอร์ชั่น 2.0 ทั้งหมดเลยนะครับ มันจะช่วยทำให้คุณเนี่ย พัฒนาไปได้ไวไปได้ไกลกว่านี้มาก ผมยืนยันนะครับ เมื่อคุณนะครับได้ค่อยๆสัมผัสนะครับตัวเองในเวอร์ชัน 2.0 คุณจะเริ่มดึงดูดมากขึ้น คุณจะเริ่มสร้างอะไรที่มีประโยชน์มากขึ้นนะครับ แล้วชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้นแน่นอนครับ ผมยืนยันนะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย